แล้วไงต่อชีพ
แล้วก็จบโทครับ
จะโทรที่ไหนจะโทรที่ไหน
จบโทที่ไหนจบ
โทรที่ไหน
แต่โทรไม่ติดครับ
สวัสดีครับผมนี่คือรายการครัวไรอ่ะ เอาวันนี้ครับผมหลายคนเห็น thumbnail เห็นอะไรมาแล้วนะครับผมเบอร์เกอร์ลองใจเราเอาเบอร์เกอร์นี่แหละเป็นมินิเบอร์เกอร์นะที่เป็นเบอร์เกอร์แบบของใหญ่ๆเหมือนแมคโดนัลล์นะครับผมมีอันดีและอันไม่ดีจับคู่มาเล่นทีละคู่ทายกับเพื่อนว่าจะแบ่งกันเอ้ยจะวัดอะไรนะ
จะแลกกันไหม
จะสลับกันไหมใครใหญ่สุดชนะ
อะไรใหญ่สุดถ้าเราในสำหรับที่เราเล่น
ที่อื่นน่ะอะไรใหญ่สุดไม่รู้
ที่นี่ล่ะ
3
โอ้โห ให้แข่งไว้ไหน
ใช่ไหมแข่งภาษามใหญ่สุดอ่ะ
เราเอาเอโพดามใหญ่สุด
เอโพดามใหญ่สุด
ตามสุดคือ 2
ตามปกติ
ตอนนี้เราก็มีเชฟมาเพราะเราจะทำเบอร์เกอร์ไม่เป็นให้เชฟเราทำให้ดูก่อนว่าอันดีและอันไม่ดีเป็นอย่างไรบ้าง เชิญเชฟครับผมสุชี
ครับ
สุชีพแห่งร้านอะไรนะ
ร้านอะไรนะแห่งร้านอะไร
น้ำปั่นครับ
ชื่อร้านว่า
ไม้น้ำปั่นครับ
อยู่ซอยไหนอะไรตรงไหนไปซื้อ
เส้นเมลัดซอยพรที่สารครับ
สารเลย
ขับไป
เข้าไปปุ๊บอยู่ทางขวา
ขวามือครับ
ถ้าสมมติคนขับเลยไป
ขับเลยไปก็ต้องวนกลับ
มาก่อนวนกลับมาก่อน
วนกลับมาอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ก็จะเป็นฝั่งซ้ายแล้ว
เฮ้ยจะไปซื้อกี่โมงได้
อาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะออกไปซื้อ
เป็นห่วงลูกค้า
เขาถามว่าไปเปิดร้านกี่โมง
ไม่อาบน้ำซื้อของมึงไม่ได้
เปิดร้านกี่โมงเปิดร้านกี่โมง
เปิดร้านตั้งแต่6 โมงครับถึงตี 3
โอ้ยยาวเด็กๆมหาลัยเขาตื่นนอนกันอย่างนั้นเคยไปกินแล้วทีนึงโอ้ขนมปัง charcoal อร่อยมากเลยดำปีเลย
เฮ้ย
ใช่ charcoal เหรอไม่ใช่ขนมปังไหม้เหรอ
ทั้งไหม้ทั้งวางอยู่ข้างๆถนนรถผ่านไปผ่านมาฝุ่นเปิด กัดไปเฮีย
หยุด
ขนมปังยิงสายเฮีย
หยุดเดี๋ยวร้านน้องขายไม่ได้
เอาวันนี้มาทำแฮมเบอร์เกอร์
ทำยังไงชีพ
เอาแบบปกติก่อนเบอร์เกอร์ปกติ
เฮ้ยชีพทำเก่งกว่าทำเก่งกว่า
ทำเก่งที่อะไรมือหยิบไม่ถูกแล้วไม่รู้จะหยิบอะไรแล้ว
หลงแล้ว
มันดูคล่องแคล่วเนี่ย
คุณนึกว่าบูดีเจ
ขออนุญาตใช้มือนะพี่นะ
เลย
สุดเขา
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย
ไอ้เหี้ยบ่นแบบออกมาเผลอบ่นออกมาโอ้ย
เฮ้ยชีทำเก่งว่ะ
มันเก่งตรงไหนมันแค่จับวางเลย
ใช่ไม่ทำอะไรเลย
มาดูคล่องแคล่ว
โอ้ยนี่เขาเริ่มหั่น มะเขือเทศแล้ว
มะเขือเทศนี่ต้องหั่นยังไงครับชีพ
ต้องหั่นองศาที่ได้ดีครับองศาที่ได้ดีครับ
ไม่ บอกว่ากี่องศาด้วยนะ
พี่พูดว่าอะไรอะ
องศาที่ได้ดี
เอาอันนี้อะไรอันนี้
เนื้อบดวากิวครับ
โอเคครับขนมปังต้องทาเนยหรือว่าอะไรไหมครับ
แต่ทาเนยแล้วก็เอาไปจี่ครับ
ด้วย
นี่ช่วยหั่นแล้วครับช่วยหั่นไปแล้วครับเจ๊มึงใส่หมูไม่ balance กับขนมปังป่าวะอ๋อแต่ร้านนี้คือเน้นเนื้อไง
อ๋อให้เยอะให้เยอะ
เนื้อปริ้นเนื้อปริ้นให้เห็นไปเลย
เบอร์เกอร์เนื้อปิ้น
เนื้อปิ้นเบอร์เกอร์
เฮ้ยชีพใช่ทางตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ชีพไม่ผ่าครึ่งเหรอชีพ
มันจะประกบยังไงมันจะประกบอย่างนี้ป่ะประกบอย่างนี้
ผมนึกว่า
ว่าไม่เป็นแล้วล่ะไม่ใช่
ว่ามึงทำไม่เป็นแล้วล่ะ
ก้อน
เดี๋ยวกูช่วย
สวายแดกก็ติดคอ หั่นครึ่งหั่นครึ่ง
อาชีพเดี๋ยวหั่นขนมปังไว้ให้มา
ใช่
ที่ไม่กลับสักทีเหรอหมูอะ
เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวรอให้มันสุกมาเองเลยพี่ ข้างล่างมันจะได้แบบกริวๆหน่อย
แล้วทำยังไงมันถึงจะสุกครับชีพ
ต้องอยู่ให้ถึงวันพฤหัสครับ
ไอ้นี่มันน้องพี่สบอนนี่หว่า
ชีพขนมปังไหมแล้วชีพไป
ข้างนอก เกี่ยวข้างนอก
นี่นึง
อันนี้ก็ตอนทำก็เพิ่งจบมาเลยพี่
คืออะไรนะ
อะไรนะ
จบเชฟเหรอ
ใช่ครับจบเชฟมา
อ๋อเหรอ
คือแบบด้านเบอร์เกอร์เลยเหรอ
ใช่ครับด้านบอนังเบอร์บอนังเบอร์
อ๋อ
บอดองเบอร์
คืออะไรอ่ะตื่นมานั่งเบอร์เหรอไปแล้วอ่ะ
คือไม่ได้กรอดองเบอร์
แล้วไงต่อชีพ
แล้วก็จบโทครับ
จะโทรที่ไหนจะโทรที่ไหน
จบโทที่ไหนจบ
โทรที่ไหน
แต่โทรไม่ติดครับแต่โทรไม่ติดครับ
ไม่ติด
หมายสอบไม่ติดสอบไม่ติดเราไปติวเยอะๆที่
กระทะมันดำอาชีพ
ปึ๊บ พักก่อน พักก่อน
พักก่อน
โอเคอันนี้คือ
จะโปะผักก่อน
แล้วตามด้วย
มะเขือเทศครับ มะเขือเทศแล้วก็จะเป็นหอมครับ แล้วก็เนื้อสัตว์
อ๋อนี่คืออันที่ดีนะจ๊ะ
ใช่ครับ
พูดกับพวกกูปะ
ปริญญาโทที่มองบลังนั่นคือโกหกพวกกูเหรอ
มันเป็นแบบมินิ แต่แล้ว
เดี๋ยว
อันนี้เบอร์เกอร์หรือโทรศัพท์ซัมซุงฟิป
เดี๋ยวชีพ เดี๋ยวพี่จัดการให้ดู
เฮ้ยแต่ว่าหมูฉ่ำนะหมูฉ่ำนะน่าอร่อยน่าอร่อย
อันนี้ก็แค่นี้เลยก้อนเล็กๆพอ เอานี่พี่เอาไอ้ตะแกรงบี้ อันนี้พอเล็กๆพอ
แค่นี้กำลังดี
กำลังดี
ทำผัก
หนึ่งคำ
เดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวผมย่างนี่รออะไรทำไว้ครับผมเราจะทำเบอร์เกอร์มินิไว้ 16,000 ชิ้น
โอ้ย
เพราะเราจะเล่นกันตอนนี้ในเกมนี้
เอาสัก10 กว่าชิ้นพอแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคครับที่คนดูเห็นประมาณ 2-3 วิแล้วฟึบภาพเปลี่ยนเลยแต่เราประมาณชั่วโมงกว่า คือทำเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวที่จะเป็นคนปรุงให้มีของดีและของไม่ดีคู่แรกเลยไหมจากการเลยชีพ
เอามาหนึ่งคู่เลยนะเชฟ
พี่ซาบอนกับพี่ปกป้องครับ
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
เอาละ
อีกคู่แรกเป็นปกป้องแล้วก็สบอนนะครับผม
ครับผม
หนึ่งเลยแอบดูแล้วก็จะบัฟหรือว่าจะแลกจะไม่แลกกันแล้วแต่สบอนเลือกก่อนโอเคนะครับสบอนลืมตาครับจะแลกหรือไม่แลกหรือคุณเท่าไหร่เชิญบัฟครับ
คุณได้เยอะเปล่า
ผมกลางๆครับ
เฮ้ยผมพอตัวเลยนะ
พอตัวเลยเหรอ
พอตัวเลย
ระดับแบบว่าผู้บริหารระดับไหน
ในระดับผู้บริหารจะมี CEO คือสูงสุดใช่ไหมผมลองมาจากนั้น
ว้าว แลกมาครับ
แลกบอกก็คืออังกฤษอะอังกฤษอะ
แลก
เฮ้ยมันแลกกันได้ง่ายอย่างนี้ไง
แลก
จริงเปล่า
จริง
เอาแลกดิแลกก็แลกนะ
แลก
ทางนั้นแลก
แลกครับ
แลกกันแล้วเปิดพร้อมกันนะ
โอเค
พร้อมแล้ว3 2 1
ปึ๊บ
ดูเอง
มันต่ำจริง
ปกป้องได้กินของไม่ดี
แล้วมึงคิดได้ไงว่ามึงหลอกอย่างผู้บริหาร
หลอกไงหลอกไง
หลอกล่อมึงไงหลอกล่อมึงไง
กูเชื่อ
อันนี้เราจะเลือกใหม่หรือคนชนะอยู่ต่อครับ
จับคู่ดีกว่าหรือคู่ใหม่ดีกว่า
ผมได้กินอันดีนะฮะอันนี้ดีใช่ไหมเนี่ย
อันดีครับ
ชัวร์นะชีพมึงไม่แยกไว้สองฝั่งวะ
กัดมาเฮียเลย
อันไม่ดีจะทำแบบ real time
อ๋อ
อันนี้ไม่ดี real time โอเคโอเค
อันนี้ใส่พริกแกงใช่ไหม
แล้วถ้าสมมติตามผมอะผมสามารถเลือกไม่กินได้ไหม
โอ้โห ไอ้กลิ่นออกมาเลยกลิ่นแบบ
เฮ้ยแต่ต้องเคี้ยวหน่อยสักคำหนึ่งก็ยังดีเคี้ยวก่อน
ลอยมาเลยพี่
ขมเหรออ๋อดีอะ
โอเคโอเคประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
โอเค
มาคู่ต่อไป
ชีพดูคู่ต่อไปเฮ้ยอย่างนั้นน่ะคนดีไม่ต้องได้กินดีหรอกให้แม่งเฮี้ยทุกอันเลยดีกว่าดีป่ะ มึงหิวเหรอมึงจากตะกามึงอะ
รอดก็รอดไป โอเคคู่ต่อไปเป็น
พี่บิ๊กกับพี่เดอะมีนครับ
เฮ้ยเอ้ยสรุปกูไม่ได้กินแล้วใช่ของดีอ่ะ
ไม่ของดีใครหิวก็กินได้นะ
โอเคโอเคโอเค
จะกินได้หรือไม่กินก็ได้
ขอลองชิมสักคำหนึ่งได้ไหม
ได้ไม่แต่ต้องได้ชนะก่อน
ได้ชนะก่อนดิ
ระหว่างจับกัน ทำของที่ไม่ดีไปเลย
จ้า
ครับเก็บไว้
ผมไม่รู้นะครับเชิญบัฟครับ
บิ๊กว่าไงน้องว่าไงมาก่อนเลยน้องชาย
เลขตัวเดียว
1 ถึง 9งี้เหรอ
เลข2ตัวก็มีแค่10ไอ้เหี้ย
เอาก็หลอกล่อไง
เอาแล้วมึงเลขตัวเดียวกูจะอยากได้ทำไมอ่ะเพราะกูสูงจัดเลย
ก็ไม่ต้องแลกโหมั่นใจของผมเหมือนกัน
ไม่
ต้องแลกเลยได้
ใจโดนตัวเอง
เอาไง
โดนตัวเอง
กำลังบอกว่าน้อยเพื่อให้พี่ไม่อยากได้ใช่ไหม
เลขตัวเดียวก็1 ถึง 9อ่ะก็
1 ถึง 9มันเอสนะเว้ยเฮีย
2 ถึง 9
เอาเหรองั้นพี่มี10พี่ไม่แลกแล้วกัน
บอกตัวเลขเลยนะ
มึงเชื่อใจเขาหรือเปล่าไปกูเชื่อนะ
ไม่เชื่อเราเชื่อไม่ได้คนนี้
เอาละพี่มีนเชื่อเขาไหมครับ
ผมไม่แลก
แล้วงั้นดวงตัวเองนะ
ผมก็ไม่แลกเหมือนกัน
โอเค
โอ้
บอกแล้วอย่ามาสะบัดผมตรงนี้
โอ้โห
ขมแล้ว
ขมเค็มอ่ะ
3 2 1
เรียบร้อยเดียวเอง10จริง
จริง
บิกกี้ครับเชิญครับ
ชีพไป
มึงต้องอ้ำครึ่งหนึ่งอย่างน้อย
ครึ่งนึงเลยเหรอ
มันจะได้ดู
กูกินครึ่งหนึ่งเมื่อกี้เนี้ย
นั่นแหละ
ครบรส
เป็นไงฮะรสชาติ
ช่วย
โอ้เค็มเค็ม
ตอนนี้เหลือมึงกับกูที่ไม่ได้เล่น
อ่ะเขาท้าผมได้นะผมได้นะ
ได้มา
โอเคได้ครับสุดเดียว ของกูจุกกรุยจัด
อยากแลกไหมล่ะอยาก
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ทำไมอยากแลกกันทั้งคู่วะ
แลกกันได้นะ
เฮ้ย
อะไรกันถ้าไงก็ได้ผมไม่แลก
เราเป็นเพื่อนกันมานานนะ
เฮ้ย
จริงๆรู้เพื่อนมานานผมไม่แลกคุณจริงๆ
ทำไมอ่ะ
ขอเลยปะเนี่ยนี่ขอเลยเหรอ
ขอเลยขอว่าอยากแลกจังเลยครับ
โอ้ถ้ามาตรงนี้ก็ไอ้นี่ดิ
ก็ไม่รู้ก็คิดเองคุณคิดเอง
งั้นผมก็ไม่แลกหรอกของมึงไม่เกิน5
เที่ยวกว่านั้น
ไอ้มึงจะแลกทำไมอ่ะ
มึงไม่บอกเขาอย่างนี้เขาจะแลกกับมึงทำไมอ่ะ
หน้าออกเลยหน้าออกเลยผมพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
เปิดมาแต่แบบมันจะคิงก็ได้
หมายถึงมึงหรือว่ากูจะเป็นแหม่มเนี่ย
กูเนี่ย กูอาจจะฟอร์มขอแลกเฉย
ดี ไอ้กูไม่แลกกูให้มันสู้ของตัวเอง
มึงแป๊บนึงมึงเล่นเสร็จยังไอ้เหี้ยชีพจะหลับแล้วนะ
1 2 3
ปึ๊บ อุ้ย
โอ้ยแบบ
เสียงเป็นแหม่ม
ไอ้นี่มันอาการออกเกินอ่ะ
ไอ้นี่อาการออกจัดอ่ะ
ถ้างั้นมันต้องสูงเข้าไว้นะต้องพูดให้ดูสูง
เทคนิค
โอ้ยต้องแดกอย่างนี้ดิวะ เฮ้ยอร่อยเฉย
อร่อย
กรอบเค็ม กรอบเค็มเหม็น
อันนี้กำลังอธิบายรสอยู่
ฝาดแล้วฝาดมาฝาด
ปาด
มะขามมะขาม
อ่ะคู่ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับเป็น พี่บิ๊กกี้กับพี่ดิวครับ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
วางนี่ก่อนวางเลยวางเลยวางเลยไม่ต้องกินหมดไม่ต้องกินหมด
ขอช่วยชีพตรงได้ไหมครับ
ได้ครับได้เชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้วดิวหลับตาก่อนอ่ะ
นี่แหละลัคกี้ ไปนี่แหละ
กี้ไป
โอ้ยอามทุเรศเกินน้ำมะเขือเทศ
อ่ะ
ดอกดีแม่งแย่จริงว่ะ ชิ้นเนี้ย
ดิวโชว์ครับ โอเค
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มบัฟกันได้เลยฮะ
ผมเห็นไพ่คุณละ
เฮ้ยคุณมาเห็นอะไร
เมื่อกี้ผมดูผ่านนี่
นี่ไง
ผมไม่ค่อยอยากแลกเท่าไหร่เพราะว่าผม เกินครึ่งถ้าเป็นป๊อกเด้งก็คืออยู่อะ
ประมาณ7 8
ตั้ง7ละ
ผมว่าเขาน่าได้ไม่เกิน6
แสดงว่าคุณใหญ่กว่า
แน่นอนครับ
คุณ6อะครับ
ผมได้13อ่ะ
ให้เฮียอะไรวะ
กี่ใบเนี่ย
ใบเหรอ
คุณไม่แลกจริงเหรอ
ไอ้นี่ออกลูกอย่างแรก
ไอ้ยี่นี่
ออกลูกอย่างแรกเลย
ไม่ถามชื่อความชัวร์เขาไม่แลกทำไมผมมาไม่แลกอยู่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยววัดใจไปล่ะลองไหมล่ะ
ได้หมดได้หมด
ลองเลยนี่คือลองอะไรลองอะไร
ลองแลกกันดูไหมล่ะลองแลกกันดูไหมล่ะ
อ้าวไอ้นี่เริ่มอยากแลก ไอ้นี่เริ่มอยากแลก
ต่ำเหมือนกัน
ลองดูไหมล่ะ
คุ้มเหรอคุ้มเหรอ
เอาดิ
เฮ้ยเหี้ยต่างคนต่างอยากแลกเลย เฮ้ยคุ้มเหรอ
แลกกันเนาะ
จะแลกโอเค
ต่างคนต่างไม่ใจมันจะมั่นใจของตัวเอง
โอเค
ได้พร้อมแล้วเปิดตา2 1
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เรียบร้อยบิ๊กดอย
มีอะไรบ้างโอ้โหชีพ ไม่เหลือไว้คนอื่นเลยเหรอกะปิอ่ะ
ไม่รู้สึกไม่ใช่ชีพนะตอนทำเมื่อกี้ เหลี่ยมแบบแฉลบกะปิพอ
เหลี่ยมคนดีอ่ะ โคตรดีโคตรดีเลย
เฮ้ยเหมือนน้ำพริกกะปิป่ะเบอร์เกอร์น้ำพริกกะปิ
ได้อยู่นะ
ได้เหรอ
อร่อยเหรอ
เค็มนัว
ชอบกินเผ็ด
อ๋อ
อ่ะคู่ต่อไปครับ
ผมขอทำครับ
เฮ้ยอะไร
ชนะได้ทำ
เผื่อมึงได้แข่ง
เขาจับได้แข่งขึ้นมาทำไงอ่ะ
ถ้าไม่ได้แข่งทำได้ไหม
ได้
ให้จับก่อนให้จับก่อน
พี่บิ๊กครับ
โอ้ย
บิ๊กกับใครครับ
พี่ดิวครับพี่ดิวครับ
ทำไหมล่ะทำ
มือดีมือดี
ทำป่ะสปอนทำให้เขาบ้างไหม
ขอทำครับขอทำครับถือว่าเป็นแมตช์แก้มือนะฮะ
ที่พักก่อนที่พักก่อน
ที่พักก่อนให้ดิวก่อนบ้างได้บิ๊กก่อนแล้ว
สปอนเราขอแบบเจ็บๆไปได้เนี้ยนะ
ได้เลยจ้า
โอ้
โอเคเอาไปดูครับ ให้กล้องดูโอเคบิ๊กกี้ ดู
อุ้ยสปอนเจ็บเกินไอ้เหี้ย
รสเจ็บแซ่บเวอร์
เบอร์เกอร์เขียว
มาร้านกูรับประกันยังไงก็แซ่บ
เอาไหมฮะทั้งคู่
เริ่มรับกันได้เลยฮะ
พูดพร้อมกันเลย3 2 1แลกหรือไม่แลกนะ
เฮ้ย
1 2 3
แลก
ไม่แลก
ความเห็นไม่ตรงครับ
รู้ละเริ่มรู้ละ
ไม่ตรง
ผมมั่นใจครับอันนี้
เฮ้ย
แต่จะลองแลกดูก็ได้
ตาที่แล้วแลกตานี้ผมก็แลกครับ
อ้าวนั่นแรกครับ
ผมไม่แลกครับ
ไม่แลกอีกแล้ว
ผมว่าผมสูงผมใหญ่อยู่
บอลแป๊บนึงสนุกเกินไอ้เหี้ย โอ้ย
เปเปอร์มาเช่
เอาไง
ไม่แลกครับ
ไม่แลกก็ไม่แลกมา
มา
ครับ1 2 3
ปึ๊บอุ้ย
เฮ้ยผมแต้มเยอะผมสูง
แต่นี่คือมึงมั่นใจใช่ไหมมือมันใหญ่แล้วใช่ไหม
ก็กลางๆแล้วอ่ะเธอกลางๆแล้วอ่ะเธอ
กลางๆแล้วเธอ
ทำฟอร์มอ่ะทำฟอร์มอ่ะ
กลางๆแล้วเธอมันจะพูดคำว่าเดี๋ยวเรา
นี่ก่อนหนึ่งครั้งแล้วจะได้จับใหม่
แม่งขมเผ็ดแน่เลยดูจากสีแล้ว อ่ะ
อุ้ยชีสมีชีสให้ด้วยเป็นไงรวมๆแล้วอร่อยไหม
อร่อยเลยรสชาติตลกเป็นบ้าเลยมั้ย
ลิ้นชาหมดแล้วมั้ง
รสชาติไม่สนุกอ่ะ เราเล่น
เหมือนสู้รบอ่ะ
มันมั่วๆอยู่หรือเปล่า
มาต่อไปให้ดิวจับหน่อยวะ
จับเลยอ่ะบิ๊กกับ ไม่มีใครแกล้งนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครบทุกคนนะนี่ครบทุกคนนะ
ทำไมไม่กินข้าวกับมาถ่ายวะสองคนน่ะหิวอะไรขนาดนั้น
บ๊อบครับ
พร้อม
อยากแลกไหมผมก็แอบอยากแลกนิดนึงคุณเอาเป็นตัวตัดสินว่าจะแลกหรือไม่แลก
เอาไพ่มา
โดนคุณไปเปิดช่องว่างเขา
ให้เขาตัดสินอ่ะ
ผมปฏิเสธได้ไหมตอนนี้ ผมไม่แลก ผมไม่แลก
ก็เปลี่ยนใจ
สองจิตสองใจนี่หว่า
เขาเรียกว่ายับถามทางมันอยากแลกแสดงว่ามันไพ่ต่ำ
เฮ้ย
เก่ง
งั้นผมก็ไม่แลกเหมือนกัน
เฮ้ย
ผมไม่แลกหรอก
ทำให้ได้กันก็3 2 1ดู
แหม่มครับ โอ้ย
อุ้ยแล้วอยู่ชีพกำลังทำดิคนเหี้ย
ปลาร้าเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ที่มันซึม
แม่งกลิ้งให้ด้วยไอ้เหี้ยไปหนึ่งคำ
เหมือนกบโดนเหยียบไอ้สัส เดี๋ยวมันกบโดนเหยียบ
โอ้ย ให้บิ๊กจับบ้างไง
บิ๊กจับดีกว่าบ้าง
บิ๊กจับบ้างดิ
แล้วถ้ามึงได้เหมือนเดิมนะบิ๊ก
ชีพเอาแบบชุ่มน้ำชุ่มน้ำอ่ะ
โอ้ยคนเหี้ยเลยอ่ะ
น้ำชุ่มๆขมๆ
ฟองอ่ะ
อามบิ๊ก
เอาธรรมดาพอธรรมดาพอ
เฮ้ย
พี่ไทยพี่ไทยเดียวพี่ไทยเดียว
ไม่ได้
ไอ้บิ๊กแม่งถ้าเป็นโอลิมปิกนี่เหรียญทองมาเลย
มากูมือดีกูมือดี
ว่ากันไป
ผมสูงสุดเท่าที่จะสูงได้แล้วฝรั่งเดินกันเต็มสวนสยาม ตอนนี้
เอาไม่เอาสวนสยามด้วย
ฝรั่งเดินเต็ม
เขาใหญ่เขาใหญ่
ของผมนี่
ประมาณไหนครับ
8
คุณ8เหรอครับ จริงจริงจริงหรือไม่จริงคุณมองตาผมสิ
จริงครับ
8ดอกอะไรนะ
ดอกจิกฮะ
8ดอกจิกไอ้ที่ไม่ค่อยโกหกหรอก
แล้ว
แต่ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใครใส่เบอร์เกอร์
อย่างเงี้ยแหละ
เราไหวหิวหิวยังไม่แดกเลยจริงนะ งั้นผมไม่แลกกูเพราะกูรู้เพราะว่ามึงไม่เคยพูดโกหก
ไม่แลกก็ไม่แลกมา
เอาดิ
1 2 3
5 8อุ้ย
แต่ว่ามึงโกหกเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไอเด็กขี้
จะได้รู้ไว้
ต้องโกหกให้แต้มสูงไง
บิ๊กเชิญ
ขนมปังจะยุ่ย
จะยุ่ยตามมือแล้วใช่ไหม
ฟองน้ำเลย
น้ำทะลัก
ไอ้บิ๊กมันชอบกินชอบกินเอ็มร้อยอยู่แล้ว
จริง
เฮ้ยมันกินเอ็มร้อยทุกวันเลยนะ
ก็ไม่ได้ชอบกินกับขนมปังเรามั้ง อุ้ยไอ้ว่าอร่อยมันหวาน
โอ้ยปังฉ่ำด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ฉันเอ็มร้อยอ่ะดี เหมือนน้ำแข็งใส
ไอ้พี่จำอีกทีนะใครมันจะไปโดนบ่อยขนาดนั้น
จะเป็นบิ๊กดิวอีกสักรอบปะวะ
บอลดิว
ไม่มึงสอง
พี่มีแจกไพ่มั่งแจกไพ่มั่ง
ได้เดี๋ยวแจก
แม่งมีกันอยู่สองคนนี่แหละไอ้ดิวกับไอ้บิ๊กเนี่ยตัวเดินเลยตัวเดินเลย
เชิญครับ
กับเจสแม่เลยแบบสูงจัด
สูงจัดแสดงว่าคุณต้องไม่อยากแลก
ไม่อยากแลก
ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแลก
เฮ้ยแสดงว่าใหญ่ชนใหญ่อะไอ้เหี้ยนี่อะไรนักหนาเนี่ย ผมไม่อยากแลกอยู่แล้ว
เออ
สูงมาก
ว้าวจริงของผมสูสีกับเปรต
สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ระดับหัว
หัวเป็ดแล้ว
ฝรั่ง
หัวเข่า
ฝรั่ง
หัวเข่า
แรงไหมแรงไหม
ผมไม่อยากแลกอยู่
คุณอยากแลกขนาดไหนแบบว่าเต็ม10เพื่อผมจะมีใจ
มันก็6อะประมาณแบบ
เกินครึ่ง
เกินครึ่งชนชั้นกลาง
7มากกว่า7หรือเปล่า
โอ้ยผมมากกว่าอยู่แล้วผมไม่แลกหรอก
โอ้ยแล้วงั้นก็กระจอกกันนะอย่างเงี้ยกระจอกกันนะ
เอามาเอามา
เอามาเอามาเอามา
หลอกเราเปล่าหลอกเราไม่ได้แล้ว
เขาหลอกนะว่าเขาพูดว่าเอาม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 า
เอามา
เอามา
ชั้นกลางจริงหรือเปล่า
ผมชนชั้นกลางก็บอกผมชนชั้นกลางผมถึงอยากแลกไงคุณอาจจะแบบ8 9 10มันก็โอเค
ถ้าเปิดมาแม่งไม่เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะแสดงว่ามันหลอกเนียนมากนะ
ใช่นะ
ผมเป็นคนชอบเจ็ดเซ่เซ่ก็เมียมีทองนะครับพี่ก็เป็นคนชอบเจ็ดนะ
ผมแลก
ผมแลก
แลก
เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วเนี่ย
ตกลงกันแล้วนะถือว่าตกลงกันแล้วนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเปิดนะครับ
2 1
เซ่เซ่ก็เมียมีทองนะครับพี่ก็เป็นคนชอบเจ็ดนะ
เฮ้ยเก่งเก่ง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอุ้ยเจอน้ำดองเข้าไป
ฝนตกที่นี่ฝนตก
โดนปังฉ่ำร้านไหนครับเนี่ย
หิว
แล้วเขาชอบมันอะน้ำดองอะ
กินอะไรก็ได้ทุกวันนี้
อยากกินอยู่แล้วด้วย
กลิ่นอีสานมากเลย
อาหารฝรั่งอาหารฝรั่ง
เหมือนเครื่องแกงมาก
อันนี้เหลืออีกอย่างเนี่ย
ตาท้ายป่ะ7 คนเลยป่ะล่ะ
เอาละ
เอาดิ6 เฮ้ยกูอยากให้จิ๊บเล่นด้วยได้บ้านรอบนี้7 คน
โอเคโอเค เฮ้ยเราช่วยทำก่อนไหมช่วยกันทำ
คนนิดคนละหน่อยคนนิดคนละหน่อย
ก็เข้มข้นเข้มข้นแบบว่าหอมหอมคนก่อน
พริกแกงผสมกับมายองเนส
ช่วย
ใครเอา
กูว่าเด็กไม่ได้
ต้องกินต้องกิน
ไอ้เหี้ยเหมือนวัดซาบเลย
โอ้โหซอสเขียวหวาน
ไม่ลงเลยนะไอ้สัส
มีลูกอม ดับกินข้าว
เอาน้ำมัน
โอ้มึงเอาน้ำมัน
เอาคนแพ้2 คนไหมแบ่งกันคนละครึ่งเอาคนเดียวเหรอ
เฮ้ยแต่ก็น่าสนใจนะ
มันคนมันเยอะไงแพ้2
ได้อยู่ที่มีนพูดนะอยู่ที่มีนพูดนะกูถึงเอาอ่ะ
โอ้ยไม่เอาเนื้อเหรอเอาแต่น้ำ
เนื้อมันอร่อย
เอาต่ำสุดกับสูงสุดป่ะล่ะพี่
เล่นสูงสุดกับเล่นต่ำสุด
อ่ะต่ำสุดกับสูงสุดนะครับ
ครับ
โดน2 คนนะครับจะแลกหรือไม่แลกนะครับ
แต่ว่าดูของตัวเองเอานะห้ามดูของคนอื่นนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หัวท้ายตายก่อน
โอเคครบทุกคนครับ
เอาละเอาละ
เฮ้ยสูงสุดก็โดนนี่หว่า
โดนดิสูงสุดก็โดนต่ำสุดก็โดน
กลาง
แสดงว่ายีสูงนะยีสูงเราไล่มาไหมคุณว่าไงครับอยากแลกใครไหมครับ
แลกใครอยากถามใครก่อนก็ได้
อยากถามใครก็ได้ครับ
ชีพ
ครับ
กี่แต้ม
ผมก็สูงอยู่ครับ
นี่
ไม่ถามว่ากี่แต้ม
สูงอยู่ครับ
สูงอยู่ครับ
อย่าลืมนะสูงก็โดนนะครับ
โดนนะสูงสุดโดนนะ
โอเคไหมครับพี่
ของพี่อยู่เลนส์ประมาณสูงหน่อยแต่ไม่ถึงกับแบบว่าจะสูงปี๊ดเลย
สนใจแรกไหมครับ
ไม่สนใจไม่สนใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นกลางมาก
พี่เดียวเป็นไงพี่
ตอนนี้กำลังสบายใจครับผมเพราะเลขของผมนั้นคือเลข
เซเว่น
งั้นแล้วเดียวผมเลยครับผม
เดี๋ยวกันอยู่
ที่ดอกแล้วครับผม
7 2 คนเลยเหรอเฮ้ยงั้นผมก็สบายแล้วสิ
อ้าวแสดงว่าสูงกว่า7
ผมก็สบายแล้วถ้างั้นคุณสบอลไพ่คุณเป็นไงบ้างครับคุณรู้สึกไงบ้าง
ผมอยู่กลางที่สุดกว่าไอ้สองคนนี้
คุณ5เลยเหรอครับ คุณ5เลยเหรอครับ
กว่านั้น
มันต้องมีคนที่ต่ำกว่าผมแน่นอน
ถ้างั้นผมขอเชื่อดวงตัวเองฮะ
แต่ผมนะครับไพ่ผมสูงเลยแหละแต่มันสูงประมาณแบบว่าไม่ถึงกับแบบว่าไม่ถึงกับเอทแต่ก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะบิ๊กมันมองหน้าอย่างนี้ไพ่สูงนะใช่ไหม
แรกมาละ
จะมีแลกไหม
อยากแลกกับผมเหรอ
แลกเลย
แต่ของผมก็มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะเอางี้คุณอยากแลกไหมคุณบอกคุณพูดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งที
แลก
ไม่แลก
โอเค ตักคุณน้ำต่อครับ
คุณอะไรครับกลางๆคุณนี่คือเลขอะไรครับ
ก็อยู่ในระดับแบบ CEO
แลกผมไหมครับแลกกันไหมครับ
แลก
ตกลงเลย
แต่ห้ามดูใช่ไหม
ห้ามดู
ยังอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวรู้
โอ้ยมันอุ่นๆนะอุ่นๆให้อุ่น
ตื่นเต้นอ่ะ
ให้อุ่น
ถ้าเขาบอกว่าเขากลางก็ดีสุดแล้ว
เชื่อเขาเหรอ
ผมเชื่อเขาผมเชื่อเขา
แสดงว่าเขาอาจจะน้อยกว่า
หรือจะให้ผมรับจบให้ไหมครับผมขอแลกของคุณอาร์มต่อจากคุณ
คุณเท่าไหร่
ก็บอกอยู่ว่าตื้อดืดตื้อดืด ไม่เคยเข้าเหรอ
คุณตื้อดืดจริงหรือเปล่า
ตื้อดืดจริงคุณอยากแลกกับผมไหม
ไม่แลกครับ
ผมถามอีกทีนึงไหมของคุณอะไรนะไปเลย
ระดับ CEO ครับ
เปิดทีละใบเลยไหม
เปิดพี่ก่อนเปิดพี่ก่อนไม่ก็ไล่ได้
ไป
9
ที่นี่กลางมากเลยนะ
เชียร์
แล้วเชียร์แล้ว
7
จริงแม่นอยู่นี่
ไอ้เหี้ยนี่โกหก
ตอนนี้บิ๊กสูงสุดชีพต่ำสุด
ผม7ครับ
วิพี่มีนต่ำสุดเขาแบ่ง7
ใช่เพราะว่าตอนนี้เป็นดอกจิก
ตอนนี้ที่มีกับบิ๊กโดนอยู่นะครับ
สูงสุดไม่มีใครแลกกูเลยวะ
เคลียร์กูไหมเคลียร์กูไหมมึงแลกกันเคลียร์กูเคลียร์กูเคลียร์กูกู6
โอ้ยเฮ้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วรอดแล้ว
อะไรของมึงอะไร
ของกูสูงมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยของมึงสูงมาก
เลยเหรอ
ใหญ่ไงวะเนี่ย
สบายไปกัน
ทองดำ
เอ๊ะสองคนที่โดน
ไม่มีที่ในสังคม
มึงดีใจอะไร
ซีโอแม่มึงอะซีอ๋อซีอีโออ๋อซีอีโอ
ต่อให้มึงสองคนไม่ยอมแลกกันเลยก็สองคนโดนอยู่ดี
ไอ้ตัดเลยยังมีสูงเลยเปล่า
โอเคนะครับเบอร์เกอร์ชิ้นนี้เป็นของพี่อาร์มกับพี่สบอนนะครับ
ไปแบ่งครึ่งอ่ะ
เฮ้ยอันนี้สนุกอยู่นะ
ผ่าแม่
คนละครึ่งไง
เอาผ่านเดี๋ยวไม่รู้อะ
แค่เลอะมือกูก็เหี้ยแล้ว
อีเดียดล่ะ
ไปหนึ่งคำหนึ่งคำ
แล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนี่เห็นคิงดีใจใหญ่เลยไอ้สัส
ครัวเลยอยากกินได้ ครัวเลยอยากกินได้
กูเลยกินได้
กินได้แล้วเราไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เข้าคอไม่ได้เลยแข็งเลย
ออกเลยออกเลย
ไม่ได้คอแข็งเลย
พอบ้วนปากเลยอ่ะบ้วนปากเลย
คอแข็งเลย
บ้วนปากเลย
น้ำเปล่าน้ำเปล่ามาน้ำเปล่ามา
กินห้องน้ำปั๊มอ่ะ
โอเคมาชีพมาปิดคลิปให้หน่อยชีพ
ก็ฝากติดตามโอฮาน่าด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ถ้าอยากกินของอร่อยๆเป็นน้ำเป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
ยามดึกยามดื่น
กินที่ไหน
ถ้าดึกๆนักศึกษาคลอง6นะครับหรือผ่านไปผ่านมาหานั้นก็ฝากร้านไม้น้ำปั่นด้วยนะครับอยู่ซอยพรทิสารครับถนนเมนหลักครับก็พวกปังปิ้งปังเย็นน้ำผลไม้ปั่นครับฝากไปซื้อหรือผ่านๆก็ได้ครับ
แวะซื้อสิ แวะชิมแวะชิม
กูขี่มากูจะจอดแล้วนะ กูตบเกียร์หนึ่งไปต่อแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเลยไปอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจะจอดอยู่แล้ว
เด็กๆที่นอนดึกๆเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแวะมาทานได้
ทานได้ครับ
ทานได้
โอเคครับแล้วก็เสื้อสวยจากโอฮาน่าช็อปครับแล้วก็มี คลิปตามแพลตฟอร์มทุกอย่างครับ ไปติดตามได้ครับแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิบไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็